กำนันเก่าผู้ยีวือ
บ้านพ่อใหญ่วือ
แม่ มาในผู้ต่อผู้ยีวือนี่มัน
พ่อใหญ่แว่
บ่แม่นแว่ อันฟ้าใสเก่าไหม
ฟ้าใส
เออฟ้าใสเก่า
ร้านค้า
ร้านค้าฟ้าใสเก่า
อืม
เออ
พ่อแหลม
แม่ง
เท่าไหร่แล้วอายุ
เจ็ดสิบห้าแล้วกัน
เจ็ด
นับ
กำลังสีเข่าหรือกำลังสีออก
กำลังสีออก
กำลังสีออกแสดงว่าจะใกล้เจ็ดสิบหกแล้ว
เออ ไปเจ็ดสิบหก
เกิดปีไทยนี่ปีปีปีไทยนี่ปีหยัง
โอ้ย เจ็ดสิบห้าว่าหัน
ปีไทยนี่ปีหยัง
บางสองมือผ่านมา
อ่า
อืม ถ้าเป็นปีไทยปีหยังปีเถาะปีขานปีหยังจังซี่ปี
ปีไทย
ปีไทยปีหยัง
ปีฉลู
ปีฉลู
ขี้หนูมาเกิด
แต่ก็เจ้าเล่นเจ้าเล่น
ขี้หนูมาเกิด
เจ้าเล่นบั้งไฟเจ้าบ่ได้เงินจักเทื่อแล้วมันหรูเนาะ
มันรู้เดี๋ยวเอาบ่ห้ามบ้านเอา
บ่เอา
ถ้าเอาแซ่บๆเสียเดียวแล้วเอา
อืม
เอาให้มันต่อเลี้ยงต่อเลี้ยงตัวเลี้ยงคนเดียว
อ๋อตอนนี้คือไปให้มันไปหาหมู่ซะเกินเตะ
เที่ย เออเที่ยเราเอาลงทุนอยู่
แล้วล่อหมู่มาติ อ๋อล่อหมู่มัน
มา
ถ้ามันอะไรจะไม่
มา
ลงทุน
ลงทุน
เออ
มีเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
เออ ก็ลงทุนหน่อยมันเป็นไร
เอา อืมบ้าน
ล้านล้านสองล้านสามนี่แหละ
โอ
บ้านเกิด้เมืองนอนอีหลีฝังใส่แห่แพใส่บือนี่อยู่บ้าน
บ้านเกิดเมืองนอนอุดรธาน
อุดีทานอนสันดอกีข่อยเห็นแต่เจ้าคือเจ้าตัวตัวข่อยบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่อุดีทานอนเจ้าคือว่าตะกี้
ทานอน
มาคล้องกันอยู่ดีนะ
อืม
นี่
บ้านเกิดเมียงนอน ไม่เจ้าบ้านเกิดของพี่ อยู่ที่อุดีธานอน
ทานอน เป็นคนในเมียงหรือคนบ้านนอก
เป็นคนบ้านนอก
คอกนา
กระจอกรอเมียงแขนก่อน
เมียมึงโนนสะอาดติเหรอ
แต่ขึ้นจังหวัดอุดร
นอกแขนก่อนขอนแก่น
อืม
อำเภอโนนสังมาที
สังที
เออมันลอยหนัง
ที่
พ่อเคยเป็นพระเอกวะ
ไว้พระเอกเก่าตัวนี้
ว้าย
เรื่องอะไรอะเรื่องอะไร
พระเอก แล้ววงแรกที่อยู่คือวงอะไร
เออเดี๋ยว
เอา
วงแรกที่อยู่ว่าวได้บ่
เดี๋ยวเอาก่อนลำนั้นไปก่อน
เอาจะโชว์ล่ำจะโชว์ก่อนล่ำ
ญาติคนบ่เสียว่าเป็นหมอลำ
เอ อย่างคนบุเสีย
อ่าอย่าโชว์มาเฟียมันต้องมีหลัก
เอาป๊
เอา
ฐาน
เอ่อ
าด
ขายได้นี่
โอ้ก่อนล่ำไหม
บ่บ่ขายบ่ขาย
บ่ขายติ
บ่ขายเป็นการเป็นการ
ไม่ มีเป็นแผ่น
โอ้เป็นการ
ทบทวนเป็นการ
เป็นตึบเป็นตึบเบิ่งพี่น้อง
เผยแพร่ทบทบทวน
พ่อถ้าเกิดมีคนมามาลักไปนี่ล่ะยังสี่ล่ะ
ก่อนล่ำได้เลย
รักไปก็เขียนไว้แล้ว
<laughs> ในสมองมีอีกเยอะ
เอาหาแคนมาจะมาฟัง
อ๋อปอปอแค้นไหม
อ่า
แคนบ่ได้
เสียอามเตลันเต้ลันเต้
แคนนั่นเด้อแคนไอ้บัวบานครึ่งเด้อโอ้ย
เปิดในเปิดในโทรศัพท์ติบ่บันเครื่อง
ไปเตือนแล้ว
เดินมุ้ยโทรศัพท์
ยายเอาเปิดโทรศัพท์ยายเอาแคนอัน
สั่งยายพร้อม
แค่อะไรครับ
ไอ้แคนธนาคารม้วนๆน่ะนะ
บัวบานเครื่อง
กาเต้นก้อนกาเต้นก้อน
บัวบานครึ่งหนึ่ง
ยายบอกว่าใส่ถามยายใส่ไม่ถาม
ของอาจารย์พระอาจมวน ของอาจารย์พระอาจมวน
เจอไหม ของช่องคู่น้อยก็ได้มันมีบัวบานเครื่อง
โอ้ยก็เสียพรีเมียมเนาะ เย่
ไม่แย่หรอกตั้งแต่มันหล่นเฉยๆก็ยังได้เลยไม่เท่าไหร่หรอก
ฟังมึงมันที่สมสมว่าเป็นพระเอกบ่
สมชาสมลือว่าจี
สมชายสมลือบ่ ของของกูหน่อย
อันนี้บอก แม่อันนี้บอก
เออก่อนล่ำมันนี่เป็นก่อนล่ำของพระเอก มักผสมหวัง คนเสียงแค้นเห่าที่เห็นข้าว แต่เป็นหนุ่มเด้พี่น้องเอ้ย
เอา
เอา
เอา เริ่มต้นไหมกันนะ
เอา
เออ
เต้นซักเลยแบบว่า
เออ
เต้นซักเลยแบบ
เออยินเสียงแค้นเห่าที่เห็นข้าวจะเป็นหนุ่มเลยพี่น้อง
บัวบานครึ่ง
คิดเท่าไรไปแห่งกลุ่มคิดเห็นหน้าแต่ผู้สาว โอ้ยสาวเจียข้ามมือขึ้นหอดปีบ่นอ พ่อแม่เจ้า บ่ให้ความร่วมมือ ที่บทคนสิเบาเลยแทนมา
เอ้าพวกนี้ขวดแต่ว่ามันลำมวนแต่
นี่ นั่น ก่อนนี้ของ บุญท่านลำพันธ์โดยตลกนักร้องแหลมทองประเทศไทย อะไร แสนอกใจปานไฟ กี อันความรักหักทวีมันสุดที่เหลือจะก้าว ชีวิตโตได้โอ้อาวเกียงคำเอ้ยสู้บักอ้ายผู้หมายสอน บ่นนา
เนี่ย
ความหวังเลยมุนมาง เฮาต้องห่างไกลกันความสัมพันธ์สองเฮาระหว่างนางกับอาย สุดที่บรรยายใด เรื่องความรักรักใจตัวอยากได้ลูกสาวเพิ่น สาวเจียงเอ้ย สาวเจียงเอ้ยแก้มเปิ้นเวินเกิดบังเอิญแม่พอหู เพียงเป็นสู่ไปสัวข้าว เจียงคำเอ้ย มุนพระลาบ่จองหนาว อายมันถูกอกสะกันเธอกับฉันมีความหักแทบกายหมายชอน สุดอาวรณ์เบิดความเมา พ่อแม่น้องเพิ่นบ่เอาให้เศร้าไว้แต่ใจห่วง พ่อกับแม่เพิ่นขัดขวางบ่มีหวังแล้วละอายบ่มีหวังแล้วละลาลาน้องไปก่อนเด้อ อายหากนางจนสิเป็นพวงเสือ จนใจเมื่อละเมอหาบุญพระลาบ่สู้นำที่เพิ่นจำให้เอาห่าง